แป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาฟูขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเค็มก็ไม่ต้องแช่นานก็ได้ค่ะ แล้วก็หยิบออกมาเลยเนาะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากให้มันลดความเค็มลงก็แช่ทิ้งไว้ค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทานเจ้าสาหร่ายพวงองุ่นกันนะคะทุกคน ก็รู้สึกว่าจะฝ่อลงไปแล้วนะคะ กินยังไง อืม กินกับน้ำจิ้มแล้วอร่อยนะคะทุกคนค่ะ ลองชิมอันนี้ เวลาไม่มีน้ำจิ้มแล้วรสชาติเขาเค็มเนาะอือหืออร่อยนะคะ มันหนึบหนึบหนึบคล้ายๆไข่ปลาอืมอร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ตอนแรกไม่กินกับน้ำจิ้มเรากินเปล่าๆมันก็เค็มๆ มีความคาวๆนิดๆ อือหือโอเคนะคะทุกคน อร่อยจริงๆนะคะ แต่ไม่ค่อยสดแล้วแหละ เพราะว่าเราสั่งเรามา สั่งจากลาซาด้านะคะ ทุกคนกว่าจะส่งเนาะอร่อยค่ะ